สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ KanaKiss ฮุเล่ฮุเล่และในวันนี้นะคะคะน้าเนี่ยมีของเล่นที่น่ารัก และน่ากินมาก เพราะว่าเป็นของเล่นที่มีกลิ่นหอมมาก แต่ว่ากินไม่ได้นะคะ NUM NOMS ของเล่นที่มีกลิ่นหอมหอม และที่คะน้าเนี่ยนำมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม แบบค่ะ นี่เลยค่ะ แบบที่ หนึ่ง นะคะ NUM NOMS Light Mystery อย่างที่ สอง ค่ะ NUM NOMS Starter Pack และอย่างสุดท้ายค่ะ อย่างที่ สาม นะคะ ก็จะเป็น NUM NOMS Lunch Box ค่ะคะน้าขออธิบายก่อนนะคะ ว่าของเล่น NUM NOMS เนี่ยเป็นยังไง ก็คือของเล่นนี้นะคะ จะเป็นของเล่นที่แบบว่ามีกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็จะมีของเล่นที่มี สอง ตัวนะคะ ชื่อตัวว่า Nums กับตัว Noms ค่ะ วิธีเล่นก็คือนำตัว Nums และตัว Noms นะคะ มาประกอบกันแบบเป็นเมนูใหม่ๆอ่าอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะว่าเล่นยังไง ไปดูกันเลยจ้าจ้ามาแล้วค่ะ มาเปิดที่อันแรกเลยนะคะ เป็น NUM NOMS ซีรีส์หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น Light Lumiere ก็คือเป็นตัวที่มีไฟนั่นเองนะคะเจ้าตัวนี้นะคะก็ราคากล่องละ สามร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะแกะอย่างนี้นะ คือแบบรูปร่างหน้าตาเหมือนกล่องนมมากเลยนะคะ นี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เปิดออกมาฟึบก็จะมีซองปริศนานะคะ ให้เราหนึ่งซอง พร้อมกับบัวชัวนะคะ คือจะแนะนำว่าแต่ละตัวเนี่ยชื่อว่าอะไรแล้วเป็นกลิ่นไหนนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะบอกวิธีการเล่น NUM NOMS นะคะ ว่าเล่นยังไง ของเล่นนี้มีตัวนำและตัวนอมนะคะ ตัวนอมก็คือตัวที่อยู่ด้านล่างนี้ ส่วนตัวนำเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ใช้สวมนะคะ อยู่ด้านบนอ่าเอาง่ายๆก็คือนำอยู่บนนอมอยู่ล่างค่ะ คือคะน้าต้องอธิบายนะคะ เผื่อว่าน้องๆคนไหนเนี่ยยังไม่เคยรู้จักไงก็จะได้รู้กันค่ะ นี่เปิดออกมาฟึบโอ้โหน่ารักมาก นี่คือตัวด้านบนเป็นตัวนำค่ะ แล้วเดี๋ยวเปิดออกมานะ เนี่ยมันจะมีตัวนอมอยู่ด้านในค่ะ ตัวนอมก็คือเป็นตัวที่สามารถมีไฟได้ฟึบนี่นะ ก็คือมันสามารถสลับคู่กันได้อ่าน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวขอดมหน่อยนะ หอมอ่ะค่ะและนี่ก็เป็นโบรชัวร์ที่แนะนำตัวนำและตัวนอมนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างชื่ออะไรมีกลิ่นอะไรนะคะ นี่เยอะแยะมากมายเลย เรามาหาของเราดีกว่าค่ะว่าของเราเป็นตัวไหนนะ ชื่อว่า Juicy Gummy นะคะชวิงตัวนอมนะคะ เขาชื่อ Raspberry Light Up นะคะ เออ อ่ะ มาเล่นกันฟึบแล้วก็กดตรงหัวปึ๊บนี่ มีไฟแล้วค่ะทุกคน น่ารักมากเลยนะ แล้วเราก็สวมเจ้านำลงไปค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ สามารถสลับคู่กันได้นะ เออ น่ารักดีอะเป็นของเล่นที่มีไฟและก็มีกลิ่นหอมนะคะ อืม เขาก็ไม่ได้บอกนะคะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นกลิ่นอะไรค่ะ เนี่ยมันเป็นเครื่องหมายตกใจอะเออ คะน้าก็เลยไม่รู้นะคะ ว่าเขาเป็นกลิ่นอะไร พอมาแกะกันที่กล่องที่สองค่ะ กล่องน่ารักมากเลยอะเหมือนกล่องนมเลยค่ะ คึบอ่าเจอแล้วมาเปิดกัน สีอะไรสีอะไรฟึบโอ้สีเหลืองเฮ้ยสีเหลืองหรือสีเขียวเนี่ยน่ารักมากเลยค่ะดูสิมีโบสองอันนะดูสินอมเป็นตัวอะไรเฮ้ยนอมเป็นตัวเดิมนี่นาจำได้เนาะดมดิ กลิ่นอะไรอะนึกไม่ออกเลยค่ะนี่นะตัวนำตัวนี้นะคะชื่อว่า Key Lime Icy ค่ะกลิ่นมะนาวค่ะน่ารักมากเลยนะสีเขาสวยมากเลยค่ะส่วนเจ้านอมนะคะก็คืออันเดิม Raspberry Light Up ค่ะเปิดไฟกันฟึบ เอ้ยเฮ้ยแต่ไฟเขาคนละสีกันอะอันนี้เป็นไฟสีเหลืองค่ะอันแรกเนี่ยเขาจะเป็นแบบไฟกระพริบกระพริบนะมีหลายสีค่ะแต่อันนี้เป็นสีเหลืองอะอ๋อไฟไม่เหมือนกันเอามาใส่ในน้ำสีสวยมากค่ะน่ารักว้าวน่ารัก อ่ามาแกะกล่องที่สามกันค่ะ เป็นยังไงนะ อ่าฟึบ ลุ้นกันหุยเป็นสีเหลืองอีกแล้วอะ ว้า น่ารักนี่นะคะน้องนำเนี่ยก็จะเป็นกระต่ายสีเหลืองส่วนนอมเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าโอ้โหสวยมากขอดมหน่อย กลิ่นเหมือนเลมอนเลยอะใช่จริงๆด้วยค่ะนี่นะเขาชื่อว่า Lemonade Icy นะคะอ่ามาดูเจ้านอมกันบ้างนะคะชื่อว่า Blueberry Light Up นะคะโอ้เป็นบลูเบอรี่ค่ะตึ้งฟึบเปิดไฟ ว้าวมีไฟหลายสีแฮะสวยมากค่ะชอบค่ะมาใส่ลงไป คือน่ารักอะ คะน้าก็เพิ่งเคยเล่นนะคะคือแบบเออชอบอะนี่สุดยอดน่ารัก กล่องสุดท้ายค่ะอ่ามาลุ้นกันว่าจะได้อันไหนนะ ฮึบเปิดชึบ ปิ้ง ตัดเลยฟึบฟึบฮึบแอบดูอู้น้ำเป็นตัวสีส้มเฮ้ยน่ารักอะน้อมล่ะน้อมก็เป็นฟิงสีเขียวค่ะโหยน่ารักสุดๆเอานำมาดมหน่อย เฮ้ยกลิ่นอะไรอ่ะเขาชื่อว่า Peachy Icy ค่ะอ๋อเป็นกลิ่นพีชนั่นเองค่ะน่ารักมากเลยอ่ะตอนแรกเห็นสีส้มนึกว่ากลิ่นส้มนะคะแต่ไม่ใช่ค่ะน้องตัวนี้นะคะชื่อว่า Minty Light Up ค่ะสวยอ่ะสีสวยมากเลยมาดูกันว่าไฟสีอะไร ว้าวไฟก็สวยเอามาประกอบร่างกัน นี่น่ารักสุดๆเลยค่ะชานำนอมทั้งสี่คู่นะคะน่ารักทุกคู่เลยค่ะไฟก็กระปิบกระปิบกระปิบนะคะสวยสุดๆปิ้งปองมาที่เซตที่สองเลยค่ะเป็น NUM NOMS Starter Pack นะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะราคาหกร้อยเก้าสิบห้าบาทค่ะเขาบอกมาหมดเลยค่ะอย่างเช่นตัวนี้นะกลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นวานิลากลิ่นช็อกโกแลตนะอันนี้เป็นกลิ่นโดนัทค่ะซึ่งข้างบนเนี่ยเป็นตัวนำตัวนี้เป็นตัวนอมนะคะมีตัวนอมหนึ่งตัวแล้วก็มีหม้อพร้อมที่ครีบด้วยค่ะให้เราเนี่ยมาเล่นนะคะด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นเซตให้เราเนี่ยสะสมมีทั้งหมดสี่เซตนะคะอันนี้ก็จะเป็นซีรีส์สามค่ะเซตที่เราได้มาเนี่ยจะเป็นเซตแรกค่ะมาเปิดดูกันเลยนี่โอ้โห คือน่ารักมากเลยค่ะ แกะออกมาทีละตัวนะ ตัวนี้นะคะชื่อว่าโซเฟียสตรอเบอรี่ค่ะ ดมก่อน โอ้ยหอมอะหอมเหมือนขนมเลยค่ะ โอ้ยฟิน ส่วนตัวนี้นะคะชื่อว่าวาลลี่วานิลาค่ะ เป็นกลิ่นวานิลานะ ดมดิ อุ้ยวานิลาจริงๆอะเหมือนไอติมเลย หอมอะ หอมจริง หอมน่ากินเหมือนขนมเลยอะ นำตัวสุดท้ายนะคะนำตัวนี้ชื่อว่า Choco Sprinkles นะคะ เป็นช็อกโกแลตค่ะ ดม อืม ใช่ เป็นแบบช็อกโกแลตค่ะ ขมๆอ่ะ มาดูเจ้านอมกันค่ะ อ้อ ลืมบอกนะคะว่าเจ้านอมตัวนี้ความสามารถก็คือเป็นสแตมป์นั่นเองค่ะ เป็นสแตมป์นะ เซตที่แล้วเนี่ยเป็นไฟค่ะ เฮ้ย มันน่ารักแฮะ เหมือนกับขนมที่โรยแบบไอซิ่งเลยนะ นอมตัวนี้ชื่อว่าโดนัท Stamp It ค่ะ ดูอย่างที่เหลือค่ะ ก็จะเป็นที่คีบ เอ้ยลวง นี่นะ เป็นที่คีบค่ะ น่ารักสุดๆเลย แล้วก็เหมือนหม้อ อึ๊บ โอ๊ย เป็นหม้อค่ะ วิธีเล่นก็คือเราเนี่ยก็คีบนะคะ เจ้านอมเนี่ยใส่ลงไป ฟึบ แล้วก็ตามด้วยน้ำค่ะ เอาน้ำตัวไหนก็ได้นะ แบบนี้ ที่จริงอ่ะใส่ซ้อนกันก็ได้นะคะ ก็คือประดิษฐ์ให้เป็นเมนูต่างๆค่ะ ที่แบบน่ารักนะ นี่ โอเค น่ารักมากเลยค่ะ กลิ่นหอมสุดๆนะ ชิง กลายเป็นโดนัทช็อกโกแลตแล้วค่ะ ชิง กลายเป็นโดนัทวานิลา ว้าว กลายเป็นโดนัทสตรอเบอรี่ที่น่ากินสุดๆค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาลองปั๊มกัน ฮึบ นี่ ลองปั๊มดู ฮึบ ว้าว เป็นรูปโดนัทค่ะ เป็นหมึกสีส้มนะ น่ารักมากเลยอ่ะ อ่าสำหรับเซตนี้นะคะ ก็น่ารักสุดๆเลยค่ะ แบบเสริมสร้างจินตนาการมากเลยนะคะ แถมแบบว่าหอม แล้วก็สามารถปั๊มเล่นได้นะคะ แล้วก็ยังรังสรรค์เป็นเมนูต่างๆได้อีกด้วยค่ะ ปิ้งมาพบกับเซตสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นเซตใหญ่บิ๊กบึ้มเลย ดูสิคะว่ามีตัวนำเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ แต่ละตัวเนี่ยก็จะไม่ซ้ำกันเลย แล้วก็จะมีหลายกลิ่นด้วยค่ะ เขาจะบอกกลิ่นมาหมดเลยนะเนี่ย และนอกจากจะมีนำแล้วยังมีนอมอีกนะคะ มีนอมเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะเป็นถั่วลันเตาที่มาพร้อมกับนำนะคะ ยังมีตัวพิเศษตัวลับอีกนะคะ ซึ่งไม่รู้ค่ะว่าเป็นตัวไหนเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะคะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทอ่ะมาดูด้านหลังบ้างนะคะ คือซีรีส์สามที่เราซื้อมาเป็น Lunch Box เนี่ยนะคะ ก็จะมีให้เลือกสองแบบก็คือเป็นแบบแรกที่เราเนี่ยได้มากับแบบที่สองนะคะ แต่ถ้าอยากสะสมก็ซื้อมาทั้งสองเซตเลยค่ะ เอาล่ะมาเปิดกันดีกว่า นี่โหยสวยอะโหสวยมากๆเลยนะคะโหยแบบว่าน่ารักสุดๆมาดูตัวแรกกันค่ะมาดูนำกันเป็นรูปแครอทแน่ๆแกะเออเจ้าแครอทนี้ก็ชื่อว่า Bunny Carrot ค่ะเป็นกลิ่นแครอทน่ารักสุดๆมาดูตัวต่อไปเอาตัวนี้ละกันค่ะ สีสวยอะมีกากเพชรด้วย คึบชิงโหยสวยมากค่ะนี่นะคะเขาก็ชื่อว่า Sugar Strips ตัวต่อมาค่ะนี่ตัวเหลืองๆนี่เหมือนมัชเมลโล่เลยนะ คิดว่าน่าจะใช่ค่ะ แกะอึ๊บอ่าก็มีกลิ่นอยู่นะกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ ชื่อว่ามายาเมลโล่นะคะเป็นกลิ่นมัชเมลโล่ค่ะต่อมาตัวนี้ค่ะเอ๊ะตัวนี้น่ารักมากเลยอะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะคะฟึบดม เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะอ่าเขาชื่อว่า Softy Mellow นะคะก็เป็นมัชเมลโล่อีกแล้วค่ะตัวต่อมาเอาตัวนี้ดีกว่า ดม เฮ้ยหอมอ่ะนี่นะเขาชื่อว่า ซี ซี Candy ค่ะก็จะเป็นกลิ่นอ๋อลูกอมขนมปะอ่าหอมดีค่ะน่ารักตัวนี้ เฮ้ยน่ารักอ่ะเป็นกระต่ายอ่ะดม เฮ้ยหอมอ่ะอันนี้คือ Swirls Lolly ค่ะก็จะเป็นกลิ่นแบบอมยิ้มนะคะตัวนี้เฮ้ยตัวนี้เหมือนยีราฟเลยค่ะมีตรงเนี้ยน่ารักอ่ะ ชุบคึบมาดมกัน เฮ้ยหอมหอมอ่ะตัวนี้เลยค่ะชื่อว่าคริสตัลนะคะ W Berry ค่ะเป็นกลิ่นเบอร์รี่นั่นเองอ่ะ น่ารักสุดๆต่อมาตัวนี้เลยเหมือนสับปะรดเลยนะคะ อึบอึบน่ารักอ่ะดม อ๋ออ๋อหอมมากค่ะนี่นะคะ Pineapple ค่ะเป็นสับปะรดนั่นเองยาฮูอ่ามาที่คู่พิเศษที่คะน้าอยากได้มากก็คือคู่นี้ถั่วลันเตาค่ะ แล้วเขาก็จะมีด้านในด้วยนะคะตัวด้านในเนี่ยเป็นยางลบค่ะที่สามารถลบได้ด้วยนี่นะเก๋สุดๆเลยอะใส่เข้าไป คือคือมันเป็นของเล่นที่น่ารักมากเลยนะคะ อึ๊บนี่ใส่เข้าไปแล้วเป็นยังไงล่ะเอ้ยน่ารักสุดๆเลยอะชอบมาก <laughs> น่ารักค่ะ พามพามาดูนอมกันบ้างนะคะนอมเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นสแตมอีกเช่นเคยนะ เฟียวน่ารักมากเลยค่ะนี่ค่ะเขาชื่อว่า Blueberry Stamp It นะเชียวอุ้ย อ่า สวยอะ เป็นบลูเบอร์รี่ค่ะตอนแรกได้อะไรนะโดนัท อันนี้ได้เป็นบลูเบอร์รี่ค่ะว้าว อ๋อแล้วยังไม่หมดเรามีตัวลับอีกค่ะ โอ้เป็นตัวอะไรนะ มาแกะกัน นี่เป็นกล่องแบบนี้ค่ะเฮ้ยสวยอะแกะตรงนี้ฟึบ ตัดเลยฟึบฟึบฟ้าบโอ้ โอ้เหมือนฟักทองเลยค่ะ เป็นนำนะคะ ดม อ๋อ ไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่ค่ะแทนแทนนี่ก็คือ NUM NOMS ทั้งหมดนะคะ ที่คะน้าเนี่ยแกะในวันนี้ค่ะ โอ้โห ได้หลายตัวเลยนะเนี่ย เก็บไว้สะสมเป็นคอลเลกชันค่ะ คือแบบว่าน่ารักทุกตัวเลยนะ น่ารักมากๆเลยค่ะ กลิ่นก็หอมหอมอ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวของเล่น NUM NOMS นะคะ คือคะน้าเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ เป็นของเล่นที่น่ารักฝุดๆเลยค่ะอ่ะถ้าใครนะคะสนใจอยากที่จะเล่นแบบคะน้าบ้างเนี่ยก็ไปหาซื้อดูนะคะ ขายพร้อมกันที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน เซ็นทรัล สยามพารากอน เดอะมอลล์ ร้านทอยอาร์อัส และร้านอัลฟาคิสค่ะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมไปหาซื้อมาเล่นเป็นเพื่อนคะน้านะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะคะน้าเนี่ยคงจะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ถ้าใครเนี่ยชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe คะน้าด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากคะน้านะคะ วันนี้คะน้าคงจะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ